สวัสดีค่ะ วันนี้ Marisa มาเดินป่านะคะ กับลูกๆค่ะ นี่นะคะ มา Marisa ก็ พาลูกๆมาวิ่งค่ะ เข้าป่า เอกอน ได้ Flink gutt, ja flink gutt, jeg kom. บูนุ ลงเล่นน้ำ เล่น เล่นทุกอัน เนี่ยตัวนี้นะคะ ชอบเล่นน้ำค่ะ เห็นน้ำไม่ได้นะคะ ต้องลง ไม่ว่าน้ำสะอาดหรือน้ำสกปรก กลับบ้านต้องไปอาบน้ำทุกครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ เห <laughs> นื่อยค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะคะ เราเดินขึ้นเขานะคะ เห็นไหมคะ หลังจากที่เราเดินมาสักพักใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ มาถึง มันจะเป็นที่แบบว่าใครก็ มาพักได้นะคะ เป็นเหมือนบ้านพักกลางป่าค่ะนะคะ เป็นที่พัก จะเป็นเอ่อตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็เป็น ห้อง เขาก็จะมีเอ่อ เตาผิงข้างในด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีอีกหลังนึงนะคะ ถ้าเวลา Marisa มา Marisa จะนอนหลังนี้ ก็จะมีเอ่อเตาผิงให้เราด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ฟืนเขาก็จะมีเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ที่ก่อไฟ ตรงนี้ก็นอนได้นะคะ Marisa มาประจำค่ะ บริเวณรอบๆ จะเป็นบ้านพักกลางป่านะคะ พอเราเดินมาสักพักมันก็จะเป็นบ้านพักอยู่กลางป่า แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ไอคอนชินค่ะ เพราะไอคอนมาประจำนะคะ สวัสดีครับบูนุสวัสดีครับ สวัสดีครับบูนุ สวัสดีครับ ไม่สวัสดี บริเวณด้านในนะคะ พอเราเข้ามาก็จะเป็น เตียงนอนแบบนี้นะคะ ก็มีค่ะ มีเตาผิงให้เราด้วยนะคะ ฟืนก็อยู่ด้านนอกนี่นะคะ ในห้องหลังในห้องนี้นะคะ ฟืนเราก็จะเขาก็จะเก็บฟืนไว้ในนี้นะคะ ข้างข้างก็เป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูอีกหลังนึงค่ะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ หลังนี้ Marisa จะนอนประจำนะคะ เวลา Marisa มา มามานอนป่า ข้างในนะคะ บริเวณข้างในนะคะ ก็จะเป็นเตียงคู่แบบนี้นะคะ ก็จะมีเตาผิงให้เราแบบนี้ด้วยนะคะ นะคะ Marisa ชอบมานอนป่า <laughs> เข้าป่าประจำนะคะ ต้มกาแฟค่ะ กินข้าวป่า <laughs> บรรยากาศดีสุดๆค่ะ น้ำเราก็เตรียมมาพร้อมนะคะ Marisa เอาผักแล้วก็เห็ด มาใส่ต้มมาม่านะคะ แบบง่ายๆค่ะเราสายก็ไม่ได้เอ่อเอาอะไรมาเยอะนะคะ เอาแบบแบบง่ายๆ แล้วก็แบบไม่หนักกระเป๋าค่ะ Marisa ก็เอาขนมปังนะคะ แล้วก็ตับบดนะคะ อาหารเที่ยง มาให้ลูกๆค่ะ บูนุพี่ชายคนโตต้องต้องได้กินก่อนนะคะสองไอ้ก็ไอ้ก็เนี่ยเขาต้องให้เขาต้องได้ชิมก่อนเขาจะไม่กินอะไรง่ายๆนะคะเขาต้องชิมก่อนว่ากินได้ไหม <laughs> ก็กลัวตาย กินแต่กินประจำแต่ก็ต้องแบบ อุ้ยมันตกดินนะคะอุ้ยบุนุอุฟตะอุฟตะไอ้เป็นเตบุนุมันมามาเฟียนะเอาดินออกก่อนแว่นแว่นแว่นมามาไม่สามไม่ใหญ่เขากินดินแบบเนี้ยเขาเขากินเขาพี่ซ้ายเฮ้ยไอ้ก็พี่ซ้ายเอาไปเอาไปบุนุทำไมพี่ซ้ายเอาไปมามาที่สามไม่อยากให้มันโดนดิน ให้กินข้างบนก็ลงกินกันเลยกาแฟเสร็จแล้วนะคะ อร่อยค่ะ นั่งดื่มกาแฟกลางป่า <laughs> ได้บรรยากาศสุดๆ อีกสักหน่อยมามาริสาจะ ต้มมาม่านะคะ ดูนะคะ อุปกรณ์ของมาริสา คิดดูว่าเรามานอนป่าบ่อยแค่ไหน <laughs> ดูอุปกรณ์ของเรา ดำเชียวนะคะ ดำแต่สะอาดนะคะ ต้มมาม่าค่ะ อาหาร ใส่น้ำเข้าไป ถูกแล้วปิด เสร็จแล้วค่ะมาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บาย Marisa ใส่เห็ดใส่ผักไม่ได้ใส่ใส่แล้วก็ใส่เบคอนแค่นั้นนะคะ ใส่ตามที่เรามี อร่อยค่ะ อร่อยสุดๆ เดี๋ยวขอแม่สากิน อาหารก่อนนะคะ Hvor Hopp!
Do you want to know?
Hvor jukse?
Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen.
Hopp!
Because
Ah.
the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.
Slippa, slippa, slipp, slipp.
Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.
Ja!
There is so much love to give.
Hopp!
Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy.
Hopp! Åh!
The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again.
Hvor Hvor
All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.
Åh!
All day, oh yeah, all
เดินทางต่อแล้วนะคะ
You're in my arms, boy.
<laughs>
It's you and me on this beautiful day.
เดินทางกลับแล้วนะคะ
And I'm smiling, holding on to you tight. Guess
มาปิกนิกในป่าค่ะ
and it feels so right. It's like your love is talking to me. Go and follow your heart.
คนนำทางนะคะ
No matter how far, I can see it now, it's
บอดี้การ์ด
no way to deep, I will wait for inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give.
เรากำลังเดินลงจากเขานะคะ เข้ามาได้นะบลูเบอร์รี่ก็เต็มอยู่นะคะนี่ ลงไปแม่น้ำด้านล่างนะคะ ทางด้านล่างนี่เป็นแม่น้ำนะคะ เป็นบึงค่ะ นี่ค่ะแม่สาจะให้ดูตรงนี้นะคะ เมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ตอนที่เยอรมันเข้ามาทำสงครามที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นจุดหลบภัยของทหารนอร์เวย์นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมาหลบตรงนี้ ถ้ามองมองดีๆจะมองไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นที่หลบภัยเนี่ยค่ะ
Alright.
ฟินไวเน็ตแต่ก็เน็ต ตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ทหารเอ่อ อังกฤษนะคะกับเอ่อทหารรัสเซียนะคะที่มาช่วยนอร์เวย์รบกับเยอรมัน ก็ พูดไปพูดมาเข้าประวัติศาสตร์แล้วนะคะนี่ <laughs> จากการจากการเดินป่าอยู่ดีๆ กลายเป็นประวัติศาสตร์ <laughs> เอาทุกทาง ตลกตัวเองค่ะ ใกล้ถึงบึงแล้วนะคะบุโนะก็เน็ต ก็เน็ตอย่าก็เน็ต ก็เน็ตไทย เจอเห็ดค่ะ เจออีกดอกหนึ่งตรงนี้ นี่ค่ะ ได้สองดอก นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง เล็กๆ เล็กๆนะคะ <laughs> ทุกคนคะ เห็ดอะไรคะนี่ Marisa ไม่เคยกินนะคะใช่ ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะ Marisa เห็นทุกปีนะคะนี่แบบนี้ ดอกใหญ่มากค่ะเห็นไหมคะ เยอะมากเลย เนี่ย เดี๋ยวมาสา มาสาก็ไม่กล้าจับมันนะซะกลัวเป็นเห็ดพิษ เตะเอาแล้วกัน <laughs> เนี่ยค่ะข้างใต้ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เยอะมากเลยนะ กินได้ไหมคะช่วยบอก Marisa หน่อย ดูค่ะ บูนุก็เหยียบไป <laughs> นี่ค่ะเห็นไหมคะ เยอะมากเลยนะ แถวเนี้ย ดอกใหญ่ด้วยค่ะ หน้าตามันก็ไม่น่ากินเท่าไหร่นะคะ <laughs> Marisa ว่า เห็นไหมคะ เต็มเลย ทุกคนคะ เอ่อมีคนเคยบอก Marisa ว่านี่คือเห็ดหลินจือ ที่เขา เอาไปทำยาใช่ไหมคะ มันมันมันใช่ไหม ใช่เห็ดหลินจือไหม นี่ค่ะ มันจะมันจะอยู่ตามต้นไม้แบบเนี้ย เขาบอกว่าเขาไปทำยา ที่นอร์เวย์เยอะมากเลยนะคะ ถ้าเผื่อใช่บอก Marisa นะ Marisa เก็บให้ <laughs> เต็มเลย เขาบอกว่าเขาเขาเก็บแล้วเอาไปตากแห้งแล้วก็มาบดเป็นยาค่ะ ใช่ไหม ใช่แบบนี้ไหม มันนี้มันมันแห้งแล้วนะนี่ Marisa ก็ไม่กล้าจับนะ เหยียบเลย นี่ค่ะ ใช่เห็ดหลินจือไหม เขาบอกว่าเขาไปบด เขาบอกว่าอยู่บ้านเราแพงมากเลย ไม่แน่ใจ ใช่ไหมคะ ที่จริงแล้วอ่ะ วันนี้เราจะมาเดินป่าค่ะมาเดินเล่นมาเดินป่า แล้วก็มาปิกนิกเอ่อ ทานอาหารกันในป่า ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดนะคะ แต่ว่า เก็บไปเก็บมาเราก็ได้ อาหารเย็นนะคะ เก็บเห็ดไปด้วยเดินกลับไปด้วยนะคะ เจอเห็ดแล้วก็เก็บ ที่เก็บมาเนี่ยมาสาได้เอ่อ อาหารเย็นแล้วนะคะนี่ มาสาคนเดียวเนาะสองดอกไม้สาก็อิ่มแล้วนะ <laughs> ดอกหนึ่งไม่ใช่ดอกเล็กๆนะ กินคนเดียวสองดอกสามดอกไม้สาก็อิ่มแล้วนะคะ เห็นไหมเห็นน้ำอีกแล้วเห็นน้ำไม่ได้ค่ะไปละไปอีกแล้วค่ะเห็นไหม ลงค่ะ กลับบ้านต้องไปอาบน้ำอีกนะคะเนี่ยทุกครั้งนะคะทุกครั้งถ้ามาป่าเนี่ย <laughs> ชอบเล่นน้ำมากนะคะ ตัวนี้ เข้ามา ออกจากป่าแล้วนะคะ ออกมาแล้ว กำลังเดินทางไปที่รถนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Marisa แล้วก็ลูกๆของ Marisa นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย